เทคนิคขายที่โฆษณาทีวีใช้กันแต่คุณไม่รู้ คืออะไรรู้ไหมครับ เทคนิคทำให้คนอื่นมองเห็นและเกิดความอยาก ยกตัวอย่างเช่นนะครับ คุณดูในโฆษณาทีวีดิ คุณเห็นพิซซ่า เค เอฟ ซี ไหมโอ้โหทำให้คนอื่นเห็นอะแล้วเกิดความอยาก นั่นแหละครับ คอร์สออนไลน์หรือสินค้าและบริการบนออนไลน์ เช่นเดียวกันครับ คุณต้องคิดเลยครับว่าวันนี้ครับในการที่คุณมาทำเพจ ในการที่คุณมาสร้างตัวตนบนออนไลน์เนี่ย มีคนเห็นความรู้จากคุณไหม ข้อสองครับ คุณกระตุ้นคนอื่นให้เกิดความอยากหรือเปล่า ถ้าวันนี้ครับคุณไม่สามารถมีคำพูด หรือมีหลักการหรือมีคอนเทนต์อะไรก็ตาม ที่ทำให้คนอื่นเกิดความอยาก เขาก็จะไม่มีทางรู้เลยครับว่าสินค้าและบริการของคุณเนี่ยมันดียังไงทำไมเขาต้องซื้อ ดังนั้นครับสิ่งสำคัญที่เราจะฝากก็คือว่า คุณต้องทำให้คนอื่นเห็น และกระตุ้นความอยากให้เขาซื้อคุณให้ได้ แต่ถ้าวันนี้นะครับ คุณไม่รู้วิธีที่จะทำยังไงให้กระตุ้นความอยากให้เขามาซื้อของคุณได้ วานมีคอร์สครับ ชื่อคอร์ส Power Trainer ถ้าสนใจนะครับทักมาขอรายละเอียดได้ที่ ไลน์ แอด S I K R U L E W A N ครูเลวานสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ